การทำคอนเทนต์ให้มันควบคู่กับกรอบของอิสลามหลักของอิสลามอ่ะบางคนลืมนึกถึงไปเนาะจริงๆมันมีสิ่งยั่วยุหลายอย่างฟิตนะหลายอย่าง
อืม ใช่ พิจารณาเยอะมาก
ในโลกออนไลน์ที่บางทีมุสลิมเราเพลินไปกับของของเขาอะไรอย่างเงี้ยอินมีหลักหรือจุดยืนยังไงในการที่จะทำคอนเทนต์ของเราให้ควบคู่กับความเป็นมุสลิม
อ๋อใช่ ของผมเนี่ยเป็นนักรีวิวอาหารแล้วก็บวกไลฟ์สไตล์ไปนิดหน่อยไม่ได้เยอะเท่ากับหมิงหมิงเนี่ยไลฟ์สไตล์100%เลย
อืม ครับ
ผมเนี่ยรีวิวอาหารเป็นหลัก
ครับครับ
เราก็จะสอดแทรกไปบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยแต่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเสียงเพลงเนี่ยเราไม่ใช้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราตัดออกตั้งแต่แรกเลยพอเรารู้ว่ามัน
อืม
ไม่ได้เราก็เลยตัดออกแล้วในเรื่องของพวกเขาเรียกว่าอะไรเอารัดผู้หญิงเนี่ยสำคัญมาก
ครับ ครับ
ใช่อันนี้ก็อยากฝากถึงเขาเรียกว่าอะไร creator มือใหม่ดีกว่าตอนเนี้ยขึ้นมาเต็มเลยแล้วแบบถ่ายเรารู้นะว่ายอดเงินที่ได้จากการทำเพจเนี่ยมันเยอะ
อืม
แล้วทุกคนก็ละทิ้งคำว่าความละอายออกไปอะเหมือนผู้หญิงก็คือแบบเอาเรื่องเพศมาล่อให้คนกดเข้ามาดูอย่างเงี้ยทั้งที่เป็นมุสลิม
อืม
มันมีเยอะมากบางผมตกใจเลยแบบมาถ่ายในห้องนอนถึงว่าไม่ได้เห็นถึงขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
เรารู้ว่าจุดเป้าหมายของคลิปเนี่ยเพื่ออะไร
อืม
แล้วยอดวิวมันพุ่งแล้วยอดเงินที่ได้เนี่ยโหมันก็เยอะมากอะไรผมก็อยากฝากว่าอย่าให้เงินที่เขามาล่อเนี่ยมาบังตามาบังศาสนาหรือว่ามาทำให้เราเนี่ยละทิ้งศาสนาเราไปเลยเพราะว่าเราจะไปตอบกับพระเจ้าเรายังไง
ครับ อืมอืมอืม อืม ใช่
หนิงมองว่ามันคือการลงทุนเหมือนกันนะ
อืม
การทำงานเนี่ยมันไม่พ้นหรอกการหลงระเริงไปกับชื่อเสียงเงินทองไอตัวชื่อเสียงเนี่ยแหละทำให้คนอ่ะแบบว่าหลงลืม
ครับ
อืม
แล้วก็หลงระเริงนึกเสมอว่าเราอ่ะทำเพื่อใครก่อนแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยนะสำหรับหมิงมันคือชีวิตประจำวันเราอ่ะ
ครับ
ชีวิตเราต้องดำเนินด้วยแบบศาสนาสุนนะ
ครับ
อืม
ของท่านนบีเงี้ย
อ่า
หมิงว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่ในศาสนาตลอดทุกการกระทำเนี่ยเท้าขวาก่อนอะไรแบบนี้เข้ามัสยิด
อืม
อ่า
ในชีวิตประจำวันเลยอยู่แค่บ้านเนี่ยก็ทำในบ้านของเราให้ดีที่สุด
ครับ
อ่า
หรือในการงานของเราเราก็ต้องเจตนาเราก็ต้องทำเพื่ออัลเลาะห์มีสี่อย่างอันนี้อาจารย์สอนมา
อืม
อ่ะ
เริ่มต้นด้วยคิดดีก่อน
อ่าคิดดี
คิดดี ทำดี
ทำดี
ทำเพื่ออัลเลาะห์แล้วก็คืนให้กับอัลเลาะห์
อ่า คืนให้กับอัลลอฮ์
อืม
คืนด้วยเพราะอย่างชื่อเสียงนะเราได้มาเราคิดว่าเป็นของเราอะ
อ่าคืน อ๋อ
เราไปถือมันไว้อะบัง
อ่า
มันก็หนักไว้แล้วก็เป็นนับซูก็เป็นอีโก้ให้กับเราแต่ถ้าเกิดเราตระหนักเสมอว่าสิ่งที่เราได้มาเราทำเพื่อเราคนเขาคิดว่าเขาเก่งมากเลยเขา
ครับ อืม
อ่า
มีความรู้เขาเก่งมากเก่งที่สุดแล้ว
อืม
รู้เก่งกว่าใครเลย
อืมอืม
นั่นแหละไอ้ตรงนั้นน่ะที่หมิงรู้สึกว่ามันอันตรายต่อ
อืม
ตัวเขาเองด้วยนะ
อืม
ที่สุดเลยคือตัวเขาเองอ่ะ
คือหมายถึงว่าอันนี้บางสรุปนะจากของหมิงคือหนึ่งอย่างแรกเราต้องเนียดเราทำคอนเทนต์เราเนียดเพื่ออัลเลาะห์เนาะพอเราเนียดเพื่ออัลเลาะห์แล้ว
อืม
action อิริยาบถของเราในการทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในกรอบของศาสนาเองเราจะรู้ว่าอันนี้อัลเลาะห์ไม่ชอบ
อ่า อ่า
อันนี้ทำแล้วเราจะทรงกริ้ว
พอใจ
อืม
หรือไม่พอใจเราจะละทิ้งจากคอนเทนต์แบบนั้น
อ่า
อืม